จำเลงครับกับ warp สามหกศูนย์
มากมากแล้วเว้ย
เฮ้ยจานให้เข้ามือก่อนนะ
ลองก่อนลองวอร์มก่อน
ไอเดินสองเท่านั้นนะครับ ไม่ไหวบอก
ช้าเปล่าช้าเปล่า ช้าเปล่าจาน
เอาเอาลงลง ช้าช้าลงอาจารย์ ก็ไหวนะห่าง ผมพัดพัดฟังหน่อยเดี๋ยวผมเช็คก่อนฮะ ห่างไม่แข็งหรอกเพราะห่างมันได้
อืม
ห่างมันไม่ได้แล้ว
อืม
เวลามันลงจอดมันเหมือนเหมือนนกกระพุ่มเลย
อยู่ในหญ้าเลย
เออเหมือนนกเลยอะเหมือนนกไอ้เนี่ยนกนกอะไรนกนกกระปูดที่มันกระลงนกกระทานะให้มันพูดนกกระทา พูดมาเลยป้อมป้อมมา ที่ไผ่หออะไร มองยากว่ะ
อืม ชิ
ต้องเล่นสักพักให้กิน เนี่ยมองข้างหลังเข้าไปเงี้ย
แต่ว่ามันไม่ตก
มันเหมือนมันเบาอะเสียงดู
เดี๋ยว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 ห่าง
ห่างไม่แข็ง
ห่างช้า
ไม่ช้าเร็วแล้วพอดี
ห่างพอดีแล้วแอร์ไอรอนใส่ใส่
ไม่ได้โยกเลย
ไว้ฝึกสบายเลย
ไม่กินกับไข่
เบสมึงปั้นให้กูสะบัดอะไรที่มึงย่างที่มึงบอก
ไอตัวไข่เนี่ยตัวฟักมีตัวไข่ปะ
ฮะ
ตัวไข่ตัวไข่
เบอร์อะไร
ตัวไข่เนี่ย
ส้มสีส้ม
ส้มอ่ะ
ไม่มี ไม่กล้องมั้ง
เขาแข็งแข็งไอ้แค่คอมันไม่แข็งเลยดิก็ใบห่างสั้นจู่แค่นะ
อืม อืม ลบหน่อย อือหือ เหี้ยวะ อุ้ย ลองลองดูก่อนว่าเป็นยังไง
ห่างห่างห่างนะ
ห่างมันหลายเนี่ย
ไม่ล็อกอ่ะ
โอเคห่างโอเค
เพิ่มเกมไหมดิเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรวะ
มันไม่มีอะไรเลยจะลงอะไรงั้นนะ
ห่างมันในนี่เอ้ยอะ
อะไร
เฮ้ย
อาจารย์ปล่อยปล่อยลงทำไมอะ
เป็นไร หางหมุนเนาะ
เฮ้ยอาจารย์ปล่อยลงทำไมมันจะไม่มีอะไรเลย
งงเลยกู
เฮ้ยอาจารย์ตัดไอเดิร์เลยใช่ป่ะ
ตัด
ตัดโห
ตัด
ตัดโห
ตัดโห
โทรทำไม
เอาโหอาจารย์
ห่างมันมันไปไม่ได้เข้าใจปะ อ้าวงง
อะไรวะ
ไม่เป็นไรเป็นไรไม่เป็นไรมั้ง
เบ็ดเดียว
เป็นอย่างเดียว
จานนี้ก็บอกผมบอกแล้วว่าฮะตัดโอ้โห เขาลืมมั้งเขาคงลืมมั้งนึกว่าออโต้มั้ง
แล้วทำไม
ห่างไม่แข็งด้วยแหละห่างมันทงเทงเทง
ห่างไม่แข็งก็ตัดตัดโหออโต้ ออโต้ลงมาแล้วแล้วตรงนี้ห่างมันยุดอ่ะ เอาไอ้ตรงนี้ห่างมันยุดไง
ใช่
งงเลยอะไรวะ
อาจารย์
ตัดเกียร์
เออไม่เป็นอะไรเลย เบนเดียว
ค่ะมันเป็นอะไรที่ไหนมันไม่ได้เป็นอะไรเลย
เสียบขาไว้ใช้ได้
ต๊อปต๊อปไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวทำไม
ไม่เป็นไร
จ้ะ